สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 19 เดือนเมษายน 2565 วันนี้ผมพามาดู Power Point วิธีการเซตให้เป็นแนวตั้ง ปกติเราเปิด Power Point ขึ้นมานี่จะเป็นแนวนอนใช่ไหมครับ ตามปกติ ผมนิวขึ้นมาก่อนครับ นิวขึ้นมาก่อน เวลาเราจะทำไฟล์ present ทำไฟล์ขึ้นหน้าจอก็เป็น แนวนอนปกติ แต่ถ้าเราอยากทำตำราหรืออยากทำ เป็นใบปลิว ส่วน กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ก็อยากทำลายวงจรที่มันเป็นแนวตั้ง ก็ต้องมาที่ ตัวนี้ครับ Design เข้าที่ Design เลยครับ มันจะมีไฟล์ มี Home มี Insert มี Draw เราก็จะมี Design เราคลิกที่ Design ครับปึ๊บคลิก Design เสร็จ มาดูมุมด้านขวาครับ ด้านขวามันก็จะมีปุ่มนี้ drop down ตรงนี้ครับ คลิก drop down ลงครับ Slide Size เขาเรียก Slide Size ใช่ไหมครับ คลิก drop down มาก่อน ปึ๊บ เราเลือกตัว Custom Size Slide Size เนี่ย คลิกตัวนี้ครับ คลิกเสร็จมันก็จะมีให้เราเลือก ตรงฝั่งนี้ครับ ฝั่งสไลด์เนี่ย ว่าจะให้เป็นแนวตั้งหรือแนวนอน เราก็คลิกเลย เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นแนวตั้งให้เราแล้วตัวเนี้ย ตัวสไลด์เนี่ยเราเขียนว่าสไลด์นะครับเราคลิกตัวนี้ก็เป็นแนวนอน คลิกนี้เป็นแนวตั้ง ส่วนขนาดเราก็จะมาดูขนาด ของขนาดไซส์มันนะครับ ว่าจะเอาแบบไหน ส่วนใหญ่เราจะใช้ A4 เพื่อเราไปปริ้นงานใช่ไหมครับ มันยาวกว่า A4 ก็มีนะครับ ต้องเลือกเอา เราจะเอาขนาดไหน นะ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะเลือกเป็น A4 ใช่ไหมครับ A4 มีอยู่ไหนนี่อยู่นี่ครับ ขนาดมันก็ขนาด 210 คูณ 297 mm ขนาดเป็นมิลลิเมตรเนาะ เราคลิกเลยครับปึ๊บเรามาคลิกโอเค แล้วก็ maximize มากดปุ่มนี้เลย เปลี่ยนไหม เห็นไหมครับ มันเปลี่ยนแล้วตอนนี้เราก็ทำงานได้เลย พิมพ์ได้เลยครับ เหมือนปกติเลย แล้วก็มา home ปกติเราก็จะมาคลิก แท็กข้อมูลมาแท็กไอ้ กล่องตัวหนังสือมา มันก็พิมพ์ได้เลย จะพิมพ์อะไรก็พิมพ์ไป ส่วนใหญ่ที่ผม ทำนี่ก็เพื่อมากลับหัวของ PDF นะครับ PDF ที่เขาส่งมาแล้ว มันกลับหัวไม่ได้ ก่อนหน้านี้มันกลับได้นะครับของผม พอผมมาลงโปรแกรมของบริษัทมันก็เลย เหมือนมันล็อกไม่ให้เซฟ PDF ผมก็เลยกลับหัวไม่ได้ สมมติว่ามีรูปภาพอะไรที่มันต้องเราต้องได้มาวางไว้เงี้ยในลักษณะของ มันเป็นแนวนอนเรามาต่อกันเนี่ยเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดู นะครับ สมมติว่า PDF เขาส่งมาต้นฉบับเรามันเป็นแนวขวางอยู่ เวลาเราส่งไปให้นายอ่านหรืออะไรเนี่ยเขา ก็กลับหัวให้เขา มันก็ต้องทำวิธีนี้แหละครับ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เซฟ เป็น save as ก็ได้เซฟก็ได้แล้วผมเซฟทดลองก่อนเนาะ เซฟปุ๊บผมเอาเก็บไว้ไหนดี มีข้อมูล notify เอาได้ดี เซฟไว้ก่อนสมมติว่าเซฟอ้าวเฮ้ย ไม่ได้ตั้งชื่อ ผม save as นะครับ ตอนนี้ผมจะแปลงให้มันเป็น PDF แล้ว ผมจะกลับหัวให้เรียบร้อยแล้ว สมมติว่าผมกลับหัวแล้ว ผมก็ไปที่ Save As แล้วก็ไป Browse เราก็ไปดูว่าเราจะเก็บไว้ตรงไหน สมมุติว่า ผมเก็บไว้สร้างโฟลเดอร์ใหม่ก็ได้สร้างโฟลเดอร์ใหม่ new folder ขึ้นมาปุ๊บ ผมพิมพ์คำว่าทดลองก็ได้ตั้งชื่อว่าทดลอง ทดลองทำก็ว่าไป ตั้งโฟลเดอร์แล้วเราก็คลิก double click ไป แล้วก็กด save มาก่อนจะกด save ต้องเลือกก่อนนะว่าเราจะเอาเป็นนามสกุลอะไรเป็นไฟล์อะไรเนี่ย วิธีการเปลี่ยนเป็น PDF เราก็คลิกตรงนี้ ตัวข้างบนนี่ให้เราเปลี่ยนชื่อ ผม ตั้งชื่อใหม่ก็ได้ว่าเป็นทดลองเหมือนกันเนาะ ทดลองทำเล่นๆก็ได้ ทดลองทำเล่น ส่วนผมจะเซฟเป็นไฟล์อะไรเนี่ยให้มาดูข้างล่าง มันจะถ้าเป็นแบบ ลายเส้นเยอะๆหน่อยก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะ เห็นไหมครับ ว่าจะ เซฟเป็นนามสกุลอะไร เป็นไฟล์ยังไง จะแปลงเป็น forward เป็นไฟล์อะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เราจะแปลงเป็น PDF ใช่ไหมครับ เป็นรูปภาพก็ได้ครับเห็นไหมเป็นรูปภาพแล้วก็นี่เป็น .ipg นี่ ส่วนใหญ่เราจะส่งไปในเมลในอะไรมันจะเป็นไฟล์เล็กหน่อยเราก็มา PDF คลิกที่ PDF เห็นไหมครับ ต้องดูดีๆนะครับ ว่านามสกุลเป็น PDF แล้วข้างล่างนี้ ตรงนี้ เสร็จแล้วก็เซฟเลยครับ เซฟปุ๊บ ตอนนี้เป็น PDF แล้วครับ เห็นไหมครับ PDF ผมไปเปิด PDF ของเราว่าเราเซฟไปได้ไหมเดี๋ยวผมมาออกก่อน ตัวนี้อยากเปิดอีกโปรแกรมนึง อันนี้ผมพักหน้าจอไว้ก่อนนะครับ พักหน้าจอไว้ก่อน ตอนนี้ผมจะไปดูไฟล์ที่มันจะ เรา save as ไปเมื่อกี้นี้ อยู่ไหนเมื่อกี้นี้ผมบอกว่าทดลองทำใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ผมจะคลิกขวา เปิดที่ Open with ไปที่ Adobe ของตัวนี้ ตัวนี้ผมจะ Save as ใหม่ดูที่ว่า ผมจะเซฟกลับเป็นรูปภาพได้ไหม ผมเปิดแล้วครับ เห็นไหมครับ สมมติว่าตัวนี้มันนอนมา ทาง คนส่งมาเป็นรูปแนวนอน เราอยากให้เป็นแนวตั้งให้มันอ่านได้สะดวกเพื่อส่งให้นายเราก็ กลับมาตรงนี้ใหม่ Save as เหมือนกันครับ Save as เสร็จเราจะไปไว้ไฟล์ไหนเราก็ดูนะเมื่อกี้นี้ผมเอาไว้ในไฟล์ทดลองใช่ไหมเอาไว้ไฟล์ทดลองอีกเหมือนเดิม มาตรงนี้ครับ ตอนนี้ผมอยากทำเป็นไฟล์รูปภาพแล้ว อยากเอารูปภาพไปใช้งานประมาณนั้น ผมขี้เกียจใช้ print screen เราทำรวดเดียวเลย สมมติว่ามี100หน้า เราก็ถ้าเป็น print screen เราก็ต้องกดคลิก กดคลิกอยู่นั่นน่ะ100หน้าใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเป็นไฟล์ PDF สมมติว่ามี100หน้า เราคลิกนี่เลยครับ ไฟล์ JPEG ปุ๊บ แบบนี้เราก็กดเซฟครับ ดูก่อนนะครับว่าเป็นไฟล์ JPEG จริงไหมเนี่ย ดูฝั่งนี้ก่อน พอเสร็จเซฟเลยครับ เซฟปั๊บปุ๊บมา โอเคไหมภาพไปไหมจริงๆนะถ้ามันมีหลายหน้ามันจะมีแถบบอกเรา status บอกว่ามันได้กี่หน้าไปถึงกี่หน้า หรือเสร็จแล้วยัง finish แล้วยังเนี้ย โอเคเมื่อผมแปลงเป็นรูปภาพแล้ว ตอนนี้ก็ได้ประมาณหน้าเดียวใช่ไหมผมยกตัวอย่างหน้าเดียว ผมออกแล้วนะครับ ไฟล์เมื่อกี้นี้เห็นไหมครับมันมาแล้วเป็นไฟล์รูปภาพแล้วครับ เดี๋ยวผมเปิดดู เห็นไหมครับ ไฟล์รูปภาพมาแล้ว จากเมื่อกี้ที่ผมทำเป็น PDF แล้ว แล้วผมแปลงให้มันเป็นรูปภาพ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็เป็นรูปภาพเรียบร้อย โอเคครับ ง่ายไหมครับ ตอนนี้วิธีการทำง่ายๆส่วนใหญ่เนี่ย เราเคยใช้แต่แนวนอนนะครับ ของ PowerPoint เราไม่ได้เคยใช้แนวตั้ง เราก็เลยไม่ค่อยชิน ก็จะหาวิธีการเซตยาก ผมก็หาอยู่นั่นแหละ ก็มาที่ดีไซน์ครับ ผมมาพูดย้ำก่อน มาที่ดีไซน์แล้วก็มาที่ slide size แล้วก็มา custom size slide size เนี่ยมาแล้วก็มาเลือกครับเนี่ยเลือกตรงนี้ปุ่มนี้แหละ ปุ่มบน แนวนอนแนวตั้งเนี่ย ผมอยากกลับไปเป็นแนวนอนเหมือนเดิมเนี่ยดูที่ว่ามันอยากขึ้นอะไรไหม เป็นกระดาษก็เป็น A4 ขนาด A4 มาตรฐาน ก็เลือกได้ครับ เอายาวกว่านี้ก็ได้ ก็จะมี 16:9 มันก็จะยาวขึ้นมากว่านี้หน่อยอ่ะผมคลิกเป็นธรรมดาก็แล้วกัน คลิกตรงนี้แล้วก็มาเลือกขนาด ขนาดก็จะมีหลายขนาดเนี่ยคลิกกันดูก็ได้เห็นไหมครับ มันมีหลายขนาดกำหนดเองก็ยังได้เลยครับเนี่ย โอ้ลูกเล่นมันมีเยอะแยะแหละ แต่เราไม่ค่อยได้มีเวลามาเล่น ผมเลือกขนาดธรรมดา เห็นไหม14:3ก็ยังไอ4:3ก็ยังมีเลย โอเค ผมเลือกมาตรฐานธรรมดา คลิกโอเคครับปึ๊บ มันให้ ทำต่อไหมเราทำต่อไปเลยปึ๊บ เห็นไหมครับ เป็นแนวนอนเลย แต่ภาพก็จะไม่ได้สัดส่วน ภาพไม่ได้สัดส่วน ทีนี้ผมจะ สร้างสไลด์ขึ้นมา มันจะเป็นแนวนอนเหมือนเดิมไหมเห็นไหมครับ เป็นแนวนอนเหมือนเดิม แต่เป็นขนาด A4 ภาพมันไม่ได้ขนาด แล้วก็ก๊อปมาเลยก๊อปรูปภาพมาปุ๊บปุ๊บมา นี่ครับ ก็ปรับขนาดตามของเรา ส่วนข้างบนนี้ก็ไม่เอา ลบทิ้ง จัดมาให้เต็มหน้า เห็นไหมครับทำง่ายไหมครับ เราไม่ค่อยได้ใช้งานมันก็จะหายากหน่อย จะ save ไหม save ก็ save save นี่มันจะกลับมาเป็นแนวนอนแล้วนะ เมื่อกี้นี้เป็นแนวตั้ง โอเค ก็ มีทิปเทคนิค เล็กๆน้อยๆ เผื่อเราจะได้ใช้งาน โอเคครับ ขอบคุณครับ